โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Albino L ของผมด้วยนะครับ โอเค แล้ววันนี้ผมก็จะมาปลดล็อก perk ของน้องรินยามาโอกะหรือว่าเจ้า The Spirit นั่นเอง ก็ผมจะปลดล็อกเนี่ยไม่ใช่การปลดล็อกที่ให้มันขึ้นเลเวลสามนะครับ ผมจะปลดล็อกการแชร์ perk ของน้องริน ซึ่งการแชร์ perk นั้นจะเริ่มต้นที่เลเวลยี่สิบนะครับ เรียงลำดับดังนี้นะ เลเวลยี่สิบเราจะได้คำสาปที่ดินผีสิง เลเวลสามสิบเราจะได้คำสาป เอ้ย เราจะได้ perk ความคับแค้นนะครับ และเมื่อเราเลเวลสี่สิบเราก็จะได้โทสะแห่งวิญญาณร้าย ซึ่งผมจะเอา perk ไอโทสะแห่งวิญญาณร้ายเนี่ยแหละ เอามาแชร์ให้ตัวอื่น และตอนนี้ผมสามารถเล่นได้อีกประมาณ สิบสาม ชั่วโมง ใช่ เดี๋ยววันนี้ผมจะกดดินยาวๆเลยครับ ก็ไว้รอดูกันว่าเป็นยังไง ผมจะอัดภาคแค่ตาแรกนะ แล้วหลังจากนั้นผมจะอัดเป็น short ไว้นะครับ จัดแค่ฉากที่เราเก็บสี่หรือว่ากำลังจะจบเกมแล้วเท่านั้นผมจะไม่อัดทั้งหมดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลาแล้วก็กิน memory ในโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย มาแล้ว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 ชโยไล่เก็บของเก่า Auto Heaven นะครับอันแน่ มา ตอนนี้ขอจริงสักหน่อยแล้วกัน ปั่นเครื่องนั้นแน่นอน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแล้ว มันแจ้งมาฝั่งนี้ นี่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 ไล่คนไกลก่อน โดน มีดยาว เฟดจริงไปเลย เฮ้ย ไวเกิน ปั่นสอง ปั่นสองหรือปั่นสามไม่รู้ ที่รู้ๆคือ เพิ่งตายคนเดียวเอง เดี๋ยวเรามาแขวนตรงนี้ก่อนนะปั่นเครื่องนี้จริงด้วย นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ต้องได้แล้ว โอเคดาวไว้ดาวไว้คนสองนะดาวไว้คนสองจะไว้ เดี๋ยวเราซ้ำก่อน ไม่น่ามีแทงหลัง โอเคไม่มีแทงหลัง ซ้ำได้ซ้ำไว้ก่อนนะเราต้องเก็บทีละคน โอเคอันนี้คนแรก อ๋อไม่คนสองเฟิงหมินเหรอ โอเคโอเคจำไว้ถ้าเกิดปั่นครบห้าเครื่องเราฆ่าเฟิงหมินได้ จำไว้นะ mark ไว้ mark ไว้ อ๋อ เฮ้ยนิดเดียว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  อะไรวะเนี่ย มีดฉันสั้นจังโว้ย โอ้ยมีดนี่ก็สั้นเกิน ไอตอนจะยาวก็ยาวเกินไอตอนมีดจะสั้นโคตรสั้นเลย เขาน่าจะปั่นกันเครื่อง ซ้ายนี่ จริงด้วย โอเค ซ้ำ อียุนจินก่อนอันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามา อ่า หลอกฟันไม่เป็นก่อนอุ้ยไม่โดน วู้ ไม่รอดหรอกน้องเอ้ยถึงพี่จะฟันพลาดบ่อยแต่พี่น่ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะน้อง เมื่อกี้มีคนอยู่แถวนี้ด้วย โคตรร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มาพังไม้ก่อนเกมนี้ยังไม่ได้พังไม้เลย จ้าเอจ้า อุ้ย นิดเดียว ลงมาอีกเปล่าลงมาอีกเปล่าลงมาอีกเปล่า อ๋ออยู่นี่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  โทษทีว่าน้อง น้องไม่รอดพี่หรอก พอดีว่าเออไม่ได้คนที่ไม่ได้คน ใจดีเหมือนหน้าตานะ เราก็จะเล่นแบบเถื่อนๆหน่อย เฮ้ย อยากช่วยเพื่อนเหรอเราอ่ะอยากช่วยเพื่อนเหรอเรา เทรดเป้าเทรดเพื่อนเป้าเทรดเพื่อนเป้า เทรดเพื่อนเป้า เฮ้ยไม่โดนได้ยังไง คือเรื่องมหัศจรรย์ ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้พบเธอ ฮู้ กลับไปดูก่อนดีกว่ามีใครไปช่วยคุณดไว้หรือยังมีแล้ว เอาดไว้ก่อน เอาดไว้ก่อนเราช่างหัว ช่างหัวเมกไว้ก่อน เฮ้ยติดกองเหล็ก เฮ้ยช่วยกันไว้แล้วเหรอช่วยกันไปแล้วเหรอช่วยไปเลย ขอซ้ำดไว้ก่อนแล้วกัน ตายซะ เย้ บอกแล้วพี่ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตาซ้ำได้พี่ซ้ำจำไว้นะหนู ความจริงแค่เขาปั่นไฟไปเลยก็ได้นะ น่าจะไป regroup heal กันตรงไหนสักที่ ต้องพังไม้ตั้งสี่อันเนี่ยกว่าจะใช้ กว่าจะใช้ความสามารถของ perk ได้ เสียดายวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเครื่องยังมีเครื่องหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปนี่หว่า ผมว่าเขาไม่ไปเครื่องไกลนั่นหรอก นี่อะไรอยู่เนี่ยแหละ บอกแล้ว อีกคนนึงน่าจะอยู่เครื่องนู้นเลย พอเมื่อกี้ไปทุกเครื่องแล้วหาไม่เจอ ไม่มีเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอีกาบิน แน่ฮะแน่ฮะแน่ฮะแน่ปั่นเครื่องนั้นจะเสร็จเลยเหรอน้อง พี่เฟดไปหาน้องแล้วนะ น้องคิดว่าจะวิ่งอ้อมได้เหรอ พี่เห็นน้องทุกฝีก้าว เฮ้ย เอาไงครับเอาไงครับ เออ คิดว่าจะทำอะไรพี่ได้เหรอเร็วไป คิดว่าจะวิ่งเข้าไม้ทันเหรอ ไม่ทันหรอก นี่ดูดูดูนะดูหน้าเราดิ หน้ายังหล่อนนะ นี่คือเราไม่ได้เฟดตีเลยนะเราแค่แบบเฟดไปใกล้ๆนะ แค่นี้ จบละ เออหาหลุมดีกว่าวะ ก็หาไม่ทัน เศร้าว่ะหาหลุมไม่ทัน บวกสองจูโอเค เดี๋ยวเราจะออกมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราตานี้เราจะได้ เอ่อกี่เลเวลกัน ไหนขอดูหน่อยเพิ่มขึ้นกี่เลเวลอ่าเจ็ดเลเวลแปดเลเวล เก้าสิบ เล่นตาเดียวเราได้ประมาณ เมื่อกี้เราได้สี่เลเวลนะ ผมก็ไม่รู้หรอกต้องเล่นอีกกี่ตา เดี๋ยวผมจะหยิบที่ดินพีสิงไปแล้วกันในตาที่สอง แล้วเดี๋ยวเราก็จะหยิบอันนี้ไปด้วยเพิ่มโบนัสประสบการณ์ของตัวละครนะครับ จะได้ เอ่อเวลไวๆหน่อย โอเคก็เดี๋ยวรอดูกันในเกมหน้าเลยครับ ไปดูกันเลย เกมหน้าหลังจากเกมหน้าเป็นต้นไปผมจะไม่เปิดไมค์แล้วนะฉะนั้นก็โชคดีครับทุกคนเจอกัน โอเคครับทุกคน ดูเหมือนว่า perk ที่เราต้องการเนี่ยมัน ได้ไปแล้วอะ คือตอนเนี้ย เออผมไม่รู้ผมจะให้ทุกคนดูได้หรือเปล่า ผมอธิบายไม่ถูกนะครับ แต่ว่า เมื่อกี้ ผมเพิ่งเล่นขึ้นถึงเวลยี่สิบเอ็ดมา คือพอมันถึงเวลยี่สิบปุ๊บ ไอ้ perk เนี่ย โทสะแห่งวิญญาณร้ายเนี่ย ตอนนี้คือมันสามารถแชร์ได้แล้วเว้ย ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าจะเอาให้ทุกคนดูยังไงว่าตัวนี้มันแชร์ได้แล้วแต่ว่า ผมปลดล็อกไปแล้วอะผมไม่ต้องเล่นแล้วคือผมไม่ต้องการ perk ความคับแค้นหรือว่า ผมไม่ต้องการ perk ของ ไอ้ที่ดินผีสิงไง เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยจะยุ่งกับเรื่องโทเทมคำสาปเท่าไหร่ ยกเว้นพวกคำสาปพวก rune หรือของ The Hag อะไรพวกนี้ ก็ ตอนนี้ผมปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับโทสะ แห่งวิญญาณร้าย นะ ก็คือจะเป็นเอาไว้ กันสำหรับคนที่ชอบเปย์ไม้เยอะๆเนอะก็น่าจะเล่นคู่กับฮิบิลี่ผมน่าจะ work อยู่ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Albino L ของผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาปลดล็อก perk ตัวอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกคน ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย